รางวัลที่หนึ่งกันละกันค่ะ ขอบคุณค่ะ เอาพิธีกรคือตบมือ
ไปสิว่าอยากถึงรางวัลที่หนึ่งเนาะ
เอียงก่อนแม่เอียงก่อนพ่อ ลองยูให้โซ่สักก่อน
ให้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 เล่าไฟยังบานกัน
ท่านเด็กปล่อยให้ฟังอยู่ สิมันเล่งให้ลองจังไดเนาะพ่อเนาะ
คอยบ้องคอยคอยบ้องเงินได้เลยนี่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณ
อิหยังก่อนป้าดโถ
โอ้ไทยเนี่ย
ไทยในอีพ่อว่าฉัน ขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณทุกกำลังใจเลยก็แล้วกันนะคะ เอายิ้มนะพ่อหนึ่งสองสามยิ้มแขวพ่อ เอา จะแม่ยิ้มว่าได้แขวสิร้อน
คอยเลี้ยวเบิ่งลูกสาวคอยมันไปได้ตั้งใจมากแต่เนี่ยทรงผมแต่เนี่ยเลย
โอ้ว่าว่าหลาไปสาผมมาลาว่ามันผมยาวพุ่นละเลยตัดหนามาช่วย
ทรงผมมีตั้งแต่สี่สิบกว่าปีที่แล้วเว้ยจะได้จะคืนพ่อเลย
เขาเอิ่นว่ามันต้องปรับเปลี่ยนลูกแม่
ทรงหยัง โอ้ยเขาเปลี่ยนไปทางหน้าเจ้าของเปลี่ยนไปทางหลังหมดไหมนะแต่ก็สวยนะ
เออ บอกว่าสำหรับลาเนี่ย
นะ แล้วมันว่าทางตาจะหลงว่าทางตา
ปกติ ปกติลาก็เฮ็ดหยังบ่คือบ้านคือเมืองเขาอยู่แล้วแม่ เออ
เอาพี่น้องครับ
อยากทำอะไรก็ต้องทำให้มันแตกต่างจากเพื่อน
พี่น้องว่าเป็นตาหักว่าเอา คอยว่ามันคอยว่ามันมายุล่าธนบุตรเป็นจะได้
ที่แรกเฮ็ดผมไปผมมาละกันนั่งเบิ่งเจ้าของในกระจกอยู่นี่ล่ะว่ามันมันคือหนังจีนเหรอวะ
เออเบียนนี่แหละเนาะเออเข่าทามา
โอ้ย
ต้องต้องว่าต้องทักทายแบบคนจีนเนี่ย
คนจีนเขาทักทายกันไงวะ
โอ้หนีเห่า
อ๋อนี่หาว
เคยไปแต่ญี่ปุ่นกันแล้วก็ไปอังกฤษยังไงทักทายแบบญี่ปุ่นดิ
ฮะ
ทักทายแบบญี่ปุ่น
อาริกาโตโกเซมัสค่ะ
นี่ แปลว่าอย่างมู่บัดนี้
ขอบคุณค่ะ
นี่
เราขอฝากผลงานเพลงใหม่ในเด้อจ้าเด้อ
เพลงอย่างไรลูก
สาวสำหน่อยค่อยฮักค่ะ
ตอนนี้จักล้านวิวแล้ว
สองล้านวิวแล้วพ่อ
สองล้านวิวแล้ว
แม่นค่ะ
ขอบคุณขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจขอบคุณที่พ่อให้แม่อดตาหลับขับทะน้องหานแล้วคนล่าการล่างานมาอย่างอย่างผู้สาวว่าติด ตอนนี้ติดหนึ่งมาแรงหนึ่งวันหนึ่งล้านวิวนะครับขอบคุณทุกกำลังแรงเชียร์แรงใจ
แม่นค่ะ แป๊บหนึ่งนะแม่เด้อให้ปล่อยให้เพิ่นฟังสะก่อน
หาจะข้าววะสันว่า ให้หันใจยักบัดหนึ่งสักวันหนึ่งหันใจทั้งไหนบ่วะเลย
แม่ หันใจทางปากค่ะพ่อ ขอบคุณค่ะไปกันต่อกันแล้วกันค่ะ
ไปใส่ละเข้ามาดิ
เอากับผ้าเพื่อนไปเนาะไปพ่อแม่ต่อว่ะ
ไปเที่ยวเมืองแรงตายแรงตาย ก็เป็นเพราะภาษาไทยสิไปภาษาไทย
ปกติเป็นคนนั้นบ่ว่าภาษาไทยนะพ่อ
ก็ภาษาไทย
บ่ภาษาอีสาน
ลูกอีลูกอีสานก็แท้
โอ้โห โอ้ โอ้ โอ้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  บุษบา ส่งกลิ่นหอมหวนรันจวนใจ แต่กิ่งก้านใบทานแรงลม พลีดอกสีแดงน่าชวนชม ลมแมลงมาดม ทั่วทั้ง ป่า มีเอวใส่เอวนะจ๊ะที่รักนะ ส่งกลิ่นหอมหวนรันจวนใจ แต่กิ่งก้านใบผ่านแรงลมพลีดอกสีแดงน่าชวนชม ลมแรงมาดมทั่วทั้งป่า ขอบคุณค่ะ แม่บุษบาจ้า บุษบาตาคมไว้ผมยาวเริ่มโตเต็มสาวเป้าไม่มองใครใครก็อยากจะลิ้มลองบุษบาตัวสมสวยเกินใคร ขอบคุณแบบนี้ด้วยนะคะ ให้เขาเด็ดให้เขาดมเสร็จแล้วก็ส่งเรื่องไทยเขาได้ฟันเธอแล้วเขาก็ทิ้งเธอไปเหลือเอาไว้แค่เพียงน้ำตาที่รินไหลเขาไม่รักเธอแล้วอดมองไปพอเขาชื่นพอเขาชมก็อย่าไปหลงงมงายที่เขาเรียกว่ารักแค่คารมคมคายเขาเลยฟังอย่างเดียวก็คือร่างกายของเธอรู้ไหม เป็นดังดอกไม้ ส่งกลิ่นหอมหวนรันจวนใจ แต่กิ่งก้านใบผ่านแรงลม พลีดอกสีแดงน่าชวนชม ลมแมลงมาดมทั่วทั้งป่า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ มีความสุขหลายๆในการเบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงในค่ำคืนนี้นะคะเด้ออยู่น้ำกันไปตลอดแจ้งเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณค่ะ ให้เขาเด็ดให้เขาดมเสร็จแล้วก็ส่งหรือไทยเขาได้ฟังเธอแล้วเขาก็ทิ้งเธอไปเหลือเอาไว้แค่เพียงน้ำตาที่รินไหลเขาไม่รักเธอแล้วรู้ตัวบ้างไหมพอเขาชื่นพอเขาชมก็อย่าไปหลงงมงายให้เขาแลกว่ารักแค่คารมคมคายเขานั้นหวังอย่างเดียวก็คือร่างกายของเธอรู้ไหม เป็นดังดอกไม้ ให้เขาเด็ดให้เขาดมเสร็จแล้วก็ส่งหรือไทยเขาได้ฟังเธอแล้วเขาก็ทิ้งเธอไปเหลือเอาไว้แค่เพียงน้ำตาที่รินไหลเขาไม่รักเธอแล้วรู้ตัวบ้างไหมพอเขาชื่นพอเขาชมก็อย่าไปหลงงมงายให้เขาแลงว่ารักแค่คารมคมคายเขานั้นหวังอย่างเดียวก็คือร่างกายของเธอรู้ไหม เป็นดังดอกไม้ ส่งกลิ่นหอมหวนรันจวนใจ แต่กิ่งก้านใบทานแรงลมมีดอกสีแดงน่าชวนชมดอกแมลงมาดมทั่วทั้งป่าส่งกลิ่นหอมหวนรันจวนใจ แต่กิ่งก้านใบทานแรงลมมีดอกสีแดงน่าชวนชมดอกแมลงมาดมทั่วทั้งป่า ทั่วทั้งป่า ทั่วทั้ง ป่า ขอบคุณค่ะ ส่งข่าวช่วงต่อไปกันแล้วกันค่ะ เดี๋ยวผู้พอกับพี่หลายในช่วงลำเดินต่อก่อนนะจ๊ะเด้อ